เจอดีเข้าให้เลยครับ อันนี้คือห้อยอยู่บนอากาศนะเนี่ย อ๋อนี่ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Autumn X2 นะครับ โอ้วันนี้หนาวมากนะครับ ขนาดปั่นจักรยานมาตรงป่าร้างแห่งเนี้ยยังหนาวเลยนะครับ วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ ผมได้เอาอุปกรณ์ Ghost Detector มาด้วยนะครับ ซึ่งไออุปกรณ์ EMF อันเนี้ยครับท่านผู้ชม มันผมซื้อมาผมยังไม่ได้ใช้มันจริงๆเลยนะ ผมเลยจะมาใช้แบบของจริงให้ดูนะครับ เพราะครั้งก่อนผมใช้แค่แถวบ้านตัวเองนะ ครั้งนี้คือออกมาแบบโอ้ไกลอยู่พอสมควรนะครับ ก็ออกมาถึงในป่าร้างแห่งนี้นะครับ เอาจริงๆแล้วที่นี่มันถูกรื้อต้นไม้ออกไปเร็วๆนี้นะ เพราะผมเห็นต้นไม้มันกองอยู่นะครับ ก็ เราไม่พูดเยอะนะครับ เราจะลองกดใช้ดูเลยนะ คือผมพูดตรงๆนะครับว่าผมอะอยากมาตอนกลางคืนนะ ขอชี้แจงนะครับว่าผมอยากออกมาล่าตอนกลางคืนนะ แต่รู้ว่าทำไมผมถึงไม่มาครับ ก็เพราะว่าผมต้องเรียนออนไลน์อะไรพวกนี้นะ ซึ่งมันก็ต้องตื่นเช้านะครับ เลยออกมาตอนกลางคืนไม่ได้นะ เพราะช่วงตอนกลางคืนเนี่ยผมต้องกินข้าวอะไรพวกนี้แล้วนะครับ เลยไม่สามารถออกมาได้นะครับ และเนี่ยแหละครับสาเหตุนะครับ ผมเลยต้อง มาตอนเช้าๆพวกนี้นะครับ ตอนเย็นๆนะครับ ก็ถ้าเสาร์อาทิตย์ผมจะออกมาตอนคืนแน่นอน 100% นะครับ แต่ว่า ช่วง จันทร์ถึงศุกร์ขออนุญาตออกมาตอนเย็นแทนนะครับ ไว้เสาร์อาทิตย์ไว้เราค่อยมาตอนกลางคืนนะ คือผมจะสำรวจแบบเร็วๆเลยนะ เพราะว่าผมมี2ที่ที่อยากจะไป ที่นี้กับที่นู้น ถ้าที่นี้ผมไม่เจออะไร ผมจะไปที่นู้น แต่ถ้าที่นู้นผมไม่เจออะไรอีก ผมก็จะหาที่อื่น ซึ่งที่อื่นเนี่ยก็คือคลิปต่อไปแล้วนะครับ เรามีอยู่2สถานที่ที่จะมาในวันนี้นะ เริ่มใช้เลยนะครับ อันนี้ก็คือสถานที่1นะ สถานที่ที่1 ซึ่งสถานที่ที่1เนี่ย ผมจะสำรวจด้วยความรวดเร็ว และถ้าไม่เจออะไรก็ออกไปตรงนู้นเลยนะครับ ตรงนู้นเลย นะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มสถานที่ที่1เลยนะครับ ถ้าไม่มีก็สถานที่ที่2ไปต่อนะครับ แล้วเจอกัน มา กดใช้นะครับท่านผู้ชม 3 2 1 เมื่อกี้ผมยอมรับว่าผมเผลอกดใช้แล้วนะ ซึ่งมันมีขีดขึ้นมาเฉยเลยท่านผู้ชม มันมีขีดขึ้นเด้งขึ้นมาสุดเลยนะ เมื่อกี้นะครับ แบบแป๊บเดียวจริงๆนะครับ โห แต่เสียดายอ่ะ ผมเผลอกดใช้ก่อนนะครับ แล้วเผลอกดปิดคลิปไปด้วยไง ไม่เป็นไร งั้นเราลองหาใหม่อีกรอบนะ สำรวจกล่องตรงนี้เลยนะ เราจะสำรวจอย่างรวดเร็วนะ เพราะคลิปนี้ผมไม่อยากให้นานมากนะครับ ผมจะไป2สถานที่ ซึ่ง2สถานที่เนี่ยต้องใช้เวลาอย่างประหยัดนะครับ เราจะรีบสำรวจเลยนะ ที่นี้ไม่มีก็เท่ากับไปสถานที่ที่2เรียกรวดเร็วเลยนะครับ เรียกมาจากไหน คือเครื่องนี้มันเป็นของจริงมันเลยจะตรวจไม่ค่อยเจอนะครับ เพราะถ้าเป็นของพวกแอป Ghost Detector แอปอะไรที่อยู่ในโทรศัพท์อ่ะ ผมบอกได้เลยว่าของปลอมทั้งนั้นนะครับ ต้องเป็นอุปกรณ์อย่างเงี้ยถึงจะเป็นของจริงนะครับ ต้องเป็นอุปกรณ์อย่างเงี้ยนะ สั่งซื้อนะครับ จาก Shopee นะครับ สำรวจแถวๆไม้นะครับ ไม่เจออะไรนะ เมื่อกี้ตอนที่กดปิดคลิปนี่ผมเห็นมันขึ้นปี๊ดขึ้นมาเองเลยนะ เสียดายมากเลยขนาดกดปิดคลิปนี่โผล่ขึ้นมาเชียวเลยนะ แต่พอผมกด ถ่ายคลิปเนี่ย เงียบ นะครับ มียามมาตรงนี้นะ ผมนึกว่าเขาจะมาไล่ผมนะ เพราะสถานที่ตรงนี้มันไม่ควรเข้านะ เพราะมันเป็นสถานที่แบบไม่ใช่สาธารณะนะ ผมแอบเข้ามานะ แต่ก็ไม่ผิดหรอกท่านผู้ชม เพราะสถานที่อย่างนี้มันรกร้างแล้วตั้งนานแล้ว น่าจะเข้ามาได้นะ เพราะมันเป็นของหมู่บ้าน อย่างยาวนะครับ โอเค สำรวจไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม ชิวๆนะครับ ลมก็แรงเชียวเลยนะครับ ผมลืมโชว์สถานที่ให้ดูเนี่ย โทษทีนะครับท่านผู้ชม โชว์ไปเรื่อยๆนะ แต่ผมกลัวว่าผมจะพลาดจังหวะเหมือนเมื่อกี้ไง อุ้ยนกครับ นกนะ ตกใจนกหมด ถ้าผมจะไปตรงนี้แล้วผมไม่เจออะไร ก็ข้างหน้าก็ไม่น่ามีแล้วแหละนะ คือผมมาที่นี่เพื่อผมจะคาดจังหวะ คือไม่ได้อยากเจอนะ แต่อยากแค่ให้มันขึ้นมาเป็นขีดเฉยๆนะครับ เราเริ่มไปสถานที่ต่อไปเลยดีกว่า ก็ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมจำสถานที่แห่งนี้ได้ มันคือที่ที่ผมมาลองของกับน้องบ่อยๆ เพราะผมบอกเลยได้เลยนะว่าผมเคยอัดคลิปไว้สักที่หนึ่งนะครับ ที่แห่งนี้แหละ แล้วผมอะ ไปเจออะไรดีตรงนู้นนะครับ ซึ่งมันเป็นเสียงอะไรไม่รู้นะ คือไม่อยากจะพูดเยอะนะครับ เราเริ่มสำรวจเลยดีกว่า อันนี้คือสถานที่ที่2นะครับ อันนี้คือสถานที่2นะ ขอยืนยันนะครับ เพราะสถานที่ที่แรกผมไปมาแล้วนะ ไม่มีอะไรนะครับ เพราะสถานที่ตรงนั้นผมไม่เจออะไรเลยแล้วนะ ที่แห่งนี้แหละ ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับผมเก่าๆ น่าจะรู้นะครับ และผมบอกได้เลยว่า เรามาเริ่มกันเลยครับ โอเค ปรับเรียบร้อยนะครับ ผมเปิดแฟลชเลยนะ มันมืดหน่อยนะครับ ผมกำลังตรวจอยู่นะ นี่ตรงนี้ที่ผมเจออะไรกับน้องนะครับ พูดแบบเบาๆ รู้สึกตอนนี้มีความรู้สึกเหมือนเป็นนักล่าผีเลยนะครับ คือผมดูแต่คนฝรั่งนะเขาถือแล้วก็จับเดินอยู่ตรงเนี้ย เดินอยู่ทางที่อื่นนะฮะแต่ ผมยังไม่เคยมีความรู้สึกแบบนั้นเลยนะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีความรู้สึกเหมือนเป็นนักล่าผีนะครับ อุ้ยจิ้งจก ตกใจหมด ผมไม่ได้กลัวนะ นึกว่าอะไรนะครับ นึกว่า งูอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเราเคาะมันจะมีอะไรขึ้นมาตรงนี้นะ เป็นการขัดข้องของมันนะครับ เป็นเรื่องปกตินะ เพราะระบบไฟฟ้าของมันนะอยู่ข้างในนะ เราต้องพยายามอย่าเคาะนะครับ เมื่อกี้ไม่มีอะไรหรอกครับ หน้าต่างตรงนั้นนี่ นอนใช้เล่นนะเนี่ย หน้าต่างตรงนั้นนะ ว้าว ผมจะไปนะ แต่รอก่อน ตรงนี้เป็นแม่น้ำที่แบบสวยงาม ซึ่งเรามากันบ่อยแล้วนะ จนแบบท่านผู้ชมอาจจะเบื่อบ้าง ต้องขออภัยนะครับ กล้องมันไม่โฟกัสนะ ขอ ปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ผมลืมทำหน้าปกคลิปนะท่านผู้ชม เฮ้ย เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหม มันขึ้นนิดๆ เฮ้ย ผมตาฝาดหรือเปล่าเนี่ย ผมต้องไปตรวจกล้องแล้วอะ คือผมไม่รู้ว่าผมมองในกล้องนะ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยผมมองในกล้องนะ ผมเลยไม่รู้ว่ากล้องมันแบบ บั๊กหรือเปล่านะครับ ขอทำหน้าปกคลิปแป๊บหนึ่งครับ โอเค เสร็จแล้วครับ หน้าปกคลิปนะครับ กล้องมันไม่โฟกัสอะท่านผู้ชมผมงงมากเลยนะ อู้ ท่านผู้ชมครับ ผมว่าผม ท่านผู้ชมครับ ผมว่าผม ท่านผู้ชมครับ ผมว่าผมเจอแล้วนะครับ ท่านผู้ชม โอ้ คุณพระช่วย สุดยอดครับ สุดยอดท่านผู้ชม ผมเจอแล้วอะครับ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ขนลุกไปทั้งตัวเลยนะครับ เมื่อกี้เรากับนอนเพิ่งลงคลิปนะ อยู่ดีๆอะไรสักอย่างนี่แหละเราก็นอนเขียนนะ แต่อยากมันนะอะไรสักอย่าง ซึ่งทำให้ผมคิดถึงตอนนี้เลยนะ โอ้โห เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนเลยกล้องไอ้เครื่องตรวจจับเนี้ย มันสามารถตรวจจับพลังงานแม่เหล็กได้ใช่ไหมซึ่งพลังงานแม่เหล็กคือเราต้องจ่ออ่ะผมลองแล้วนะจ่อกับทีวีมันก็จะขึ้นนะแต่ดูตรงนี้ดิ ผมจ่อกับตรงกลางอากาศเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหผมบอกได้เลยว่าของจริงครับผมไม่ได้ตัดต่อไม่เป็นด้วยนะครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ สุดยอดครับท่านผู้ชมคุ้มมากที่มาที่นี่นะโคตรคุ้มเลยนะครับ ลองไปที่อื่นนะครับ มีอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม ลมก็แรงนะครับหายไปแล้ว หายไปแล้วครับ หายไปแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยผมงงนะตรงนี้พลังงานแม่เหล็กไม่มีแน่นอนเพราะมันเป็นอากาศนะท่านผู้ชมอ่ะเนี่ยเอาโชว์ให้ดูนะ ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมมันเป็นอากาศนะครับตรงนี้ผมห้อยอยู่ตรงอากาศนะครับ เอาหายไปแล้วครับท่านผู้ชมหายไปอีกแล้วครับ นี่ผมห้อยอยู่ตรงอากาศนะครับ ว้าว คุ้มมากที่มาที่นี่คุ้มจริงๆคุ้มมากเลย คุ้มมากๆครับ โอเค ขออีกรอบนึงนะโอ้โหสีเหลืองเลยนะ คลิปก่อนใครยังไม่ดูไปดูได้นะผมบอกไว้แล้วนะว่าสีเขียวกับสีตรงเนี้ย คือไม่มีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสีเหลืองกับสีแดงขึ้นไปอ่ะโอ้โหมันจะเป็นเหมือนพลังงานเลยนะว่า ค่าพลังงานสูงหรือเปล่าซึ่งอยู่ระดับสีเหลืองนะตรงนี้นะครับ ห้อยอยู่ตรงอากาศก็ตรวจได้นะเนี่ยเหลือเชื่อครับท่านผู้ชมแต่ผมดูของคนฝรั่งอ่ะคือเขาเดินแล้วมันก็ตรวจได้เลยนะ ก็แปลกเหมือนกันนะครับโอ้ขนลุกเลยนะครับ ไม่คือผมเคยขนลุกอย่างนี้2รอบแล้วนะรอบแรกก็ตอนอยู่บนบ้าน เดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกันตอนแล้วก็รอบที่2ก็คือตอนนี้ได้แหละนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คุ้มมากที่เอามานะครับคุ้มจริงๆนะ คุ้มมากๆเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ